อ่าสวัสดีครับทุกคนวันนี้คือเรามาเที่ยววัดกันนะฮะตอนนี้ผมอยู่วัด อ่าวัดหนองบัวครับผมขึ้นชื่อของของน่านครับผม ก็จะดูป้ายข้างหลังเอานะครับ อ่าครับผม วัดหนองบัวครับผม นี่คือสมัยโบราณหรือเปล่าไม่รู้นะเป็นชื่อแต่เราอ่านไม่ออกนะ ถ้าใครอ่านออกก็ช่วยอ่านหน่อยนะครับ เราไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไงบ้าง แต่อากาศมันจะร้อนหน่อยนะฮะเพราะว่า แดดมันแรงอยู่แล้ว เพราะมันมัน มันช่วงหน้าฝนแต่ว่ามันฝนไม่ค่อยตกครับ อ่าปากทางเข้าของเราเนาะมันเป็นอย่างเงี้ย ครับ จะมีพญานาคสององค์เปล่าเนาะ ข้างในไม่รู้จะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้ข้างในดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคน มีอะไรแนะนำไหมวัดนี้มายังไง
อืม อ่ะให้ไกด์แนะนำ
วัดนี้ วัดนี้เป็น เหมือน เป็นต้น เขาเรียกอะไรนะจิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์ที่เป็นประสิทธิ์รักบรรลือโลกอะครับเขาว่าเป็นช่างคนเดียวกันที่วาดเหมือนวาดจากที่เนี้ย
ครับ ครับ
ลงไปในตัวเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ทำไม นี่ อันนี้จะเป็นแบบแปลนเหมือน เหมือนเป็นแบบ เขาเรียกอะไรนะฉบับล่างแบบแปลนนะครับผมที่
ครับ
เป็นของจิตรกรรมฝาผนังวัดภูมินทร์ ซึ่งอันนี้มันก็จะสมบูรณ์ใกล้เคียงกับ วัดภูมินทร์เลยครับผม นี่ นี่ที่เขาแปลงแปลงด้านหน้าไว้เมื่อก่อน
มันจะมีรูปปั้นอะไรต่างๆครับ
ทั้งสองฝั่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้
อ้าว ครับ
เนี่ยเป็นภาพร่างลายเส้นลงมือ กระดาษก่อน เป็นที่ตัวอ่านเขียนไว้
มันจะมีสองด้านนะทุกคน
ปั๊บสาปั๊บสาก็คือเป็น มองที่จะสาเป็น
ไหว้พระกันก่อน
ต้องอันนี้อันนี้
อ่าเราขอไปไหว้พระก่อนนะครับ วัดสวยมากครับแต่เงียบดีสงบดี มาถึงแล้วเราก็ต้องไหว้พระ
ข้างหลังเป็น
เราไปดูข้างนอกกันว่าเป็นยังไงบ้าง อ้าวไม่ไหว้พระกันเหรอครับ อ๋อ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างนอกว่าเป็นยังไง แล้วพี่เขาจะพาไปกันแกะสลักหรืออะไรนะพี่
เอ่อพอ ชาวบ้านเขามาทอผ้าอยู่ข้างหลัง
อ๋อครับ
เขาเรียก เหมือนเอามาโชว์
ครับ
เหมือนเป็นวิถีชาวบ้านของวิถีชาวไทยลื้ออันนี้จะเป็นบ้านบ้านไทยลื้อเมื่อก่อนมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับบ้านบ้านของคนไทยลื้อ
สมัยก่อนใช่ไหม
สมัยก่อนเนี่ยก็จะ
ครับผม
สามารถขึ้นไปดูได้ครับ
อ๋อ ได้เหรอ
อืม
ไม่กล้า
นั่นไงเขานั่งทอผ้ากันอยู่ ก็เข้าไปดูได้นะเข้าไปคุย กับ อันนี้ได้ครับเขาก็จะมาเหมือนขั้นตอนตั้งแต่เก็บเป็นต้นงิ้วเขาเรียกดอกงิ้วอะไรอะครับ
ครับ
ดอกฝ้ายอะ เอามาทำจน กลายมาเป็นผ้า กลายมาเป็นผ้าทอได้
ขึ้นได้เหรอ
อันนี้ขึ้นได้ครับขึ้นไปดู
ขออนุญาตขึ้นดูข้างบนได้ไหมครับ
เจ้าพอได้กันเลย
ครับผม
เลย
ดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ยายๆน่ารักมากครับ
มากับบ่าวนี่วันนี้เนาะ เออ
เราขึ้นบ้านมาแล้ว
ไอ้สาวมาเอวด้วย
บ้านสมัยก่อนทุกคนสวยมาก
เยี่ยมมาก
เขาคือมีกับสาวมีบ่าว สาวหลาย
บ้านสมัยก่อน นี่คือภาพสมัยก่อนนะทุกคน เป็นแบบนี้ จะมีรูปคนยายคนสมัยก่อนเนาะ เขาตั้งไว้ให้ดูให้โชว์อะไรเงี้ย
เข้าไปดูข้างในได้
อ๋อครับ
เดินเบาๆนะบนหัวยาย
นี่คือเป็นแบบนี้นะ
นี่ อันนี้เป็นห้องนอนของชาวไทยลื้อสมัยก่อนถ้าอ่าถ้าแต่ยายที่นี่เขาทำความสะอาด
ห้องเรายังสะอาดอยู่เลยทุกคน นี่เคยเห็นไหมทุกคน เหมือนในหนังเลย
อันนี้จะเป็นชานเอาไว้ซักล้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซักล้างล้างจานอะไร
อ๋อ เอาโอ่งน้ำอะไรซักผ้าเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่อย่างนั้นครับ
อ๋อ นี่ที่วางข้าว สมัยนี้ก็ยังมีอยู่นะ อันนี้
สมัยนี้ถ้าบ้านเป็นไอ้นั่นก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ครับบางบ้าน อันนี้คือไหกินน้ำ
อันนี้เอาไว้ใช่ครับ ดอกบัว
อ่าสวยจัง
อันนี้จะเป็นต้น ต้นฝ้ายอะครับที่เอาไปทำทอผ้าผ้าทอไทยลื้อ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเขาเก็บ
ข้าว
ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ ปกติ อันนี้มันจะไม่เป็นไอ้นี่อย่างนี้นะข้างปกติเขาจะเอาขี้ควายทาไว้ข้างใน
ครับ
ไม่ให้เมล็ดอะไรออกมาจากช่องตรงนั้นครับ
อืมครับ
เก็บข้าวเก็บอะไรได้
ได้เป็นความรู้เยอะเลย
กระเป๋าแม่นี่
ลูกอยู่ไหน
กรุงเทพอะ
กรุงเทพ
ครับผมมาเที่ยวกันครับยาย
เกือบอันต้นทำทำขาพวกนั้น
จ้ะ
ถ้ามีสามอย่าง
เราจบกันแค่นี้ก่อนเนาะ
เออต้นการนี่เกือบกระบือนี่
ไม่กล้าลองกลัว ทำพัง
มาช่วยละให้กล่าวมา
เพื่อนลองดูซิเพื่อนจะรอดไหม
ดึงมาลูก
แล้ว
เออเอออย่าบีบให้แน่น
น่ะ ข้อแรกคือผิดเลยครับทุกคน
ไม่ต้องบีบให้แน่นจับเบาๆ
จะให้มานี่ก่อน
อ่ะ
แล้วหมุนแล้วก็ดึงออกมา
จะให้
ซ้ายก็ดึงออกมา เออเอออย่างนั้นแหละคนมาพัก
โอ้ นี่
ดึงออกไป
อย่างก็ครับ
เอา
ดีได้ด้วย
พอแล้วลูกเออ
ตีก้อนก้อนนี่
ยกขึ้นแล้วก็หมุนไว้ที่นั่นน่ะ
ขาดเอ้ยขาด
บะหมี่ครับต้องปิดเลยครับ
ยกขึ้นก็ไม่เหมือนอันเก็บไว้ที่นั่นทีนี้เก็บได้
ทุกคนงานเข้าแล้ว
แล้วทำไงยาย
อัน
แต่ก่อน
ฮะ
แล้วทำไงต่อ
แต่ก่อน
แต่
มันขาดเนี่ย
งานเข้าแล้ว
ให้มันพ้นอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ลูกทำไม่เป็นแล้วก็
แล้วสักพักนึงก็ร้องไห้ยายแล้วทำไม่เป็นนะ
เอาวางเฉยๆลูก
อ๋อ
เออเอาวาง
แล้วสักพักหนึ่งเพื่อนผมก็ร้องไห้ทำไม่เป็น
เออเอาวางแล้วก็หมุน
เก็บสตังค์เลยนะ
หมุนแล้วก็ดึงออกมาเหมือนเดิม
บ้านนู้นตัวหนึ่งมุเนาะ มันแน่ใจ
โอ้อนาคตจะเป็นจะได้อีก
เออนะก็จะเป็นจะได้ ของบอกโอ้ยเจ้านะเจ้า
ฝนไม่ตกก็ร้อน
อ่า
เอาให้เด้อนะ
ด้วย
มัน
กลัว
มันจะเอามาแจก
กลัว
หัว
จะรอดไหมเนาะหนึ่งม้วนนั่นน่ะ
ไปที่ตามภาษาคนบ้านนอกเป็นว่าเออมันจะเอา
อ้าว
ผู้หญิงก็ยัง
ผมว่าไม่น่ารอดแล้วทุกคน
ผู้หญิงก็ยังไม่รอด
เอา เอาตั้งเอาเห็นก้าไอ้เนี่ย
ก็แต่ออกอย่างแล้ว
อ้าว
เดี๋ยวเขาจะเราก็เห็น
ช่วงช่วงก่อนๆเข้ามาเที่ยว
ตั้งไปเห็นก้าไอ้เนี่ย
ก็มาเห็นยาย
ครับ
นอก
ทำตาจ้อง
จะอัน
จ้องเขาจะทำได้เปล่าเรื่องอะไรฉันจะทำไม่ได้นะ
เนี่ย ไปแต่มันจะเอาที่ไหน
เอาเลยถ้าทำได้ฉันจะให้รางวัล
เขาอยู่
ทีนี้ไปทำไม่ได้ ทีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะจับย่ามใส่บ่าแล้วหนี
นี่ หน้าบ้านเนี่ยก็รวบเงิน
ยายเห็นหนีไปทำไมมากลับเสียค่าปรับฉันก่อน
แค่
หัวเราะฉันไม่เอาแล้วเด้อ
อาจจะได้
อ่าเพื่อนทำไม่ได้เลยยายให้มีรางวัลให้ อ้าวขาดเฉยเลย ไม่น่าพูดเลยยาย <laughs> เขากำลังตั้งสมาธิเราไปกวนเขา
จ้า
บอกว่าจะได้
ไม่ได้รางวัลแล้ว
บอกลงกัน
<laughs> สนุกมากเป็นทริปที่สนุกมากเลยอะยายน่ารักกันมากเลยอ่ะ
ก็ถามว่าจะรางวัลจะให้อะไรก็จะให้เอายายไปเลี้ยง <laughs> ก็บอกว่า
ว่ามาลงเถอะ มาได้ข้อมูลมา
ยายน่ารักมากทุกคนแบบเป็นเป็นกันเองอ่ะชอบครับ
แล้วยายจะทำกับข้าวเป็นไม่เป็นแต่ทอดไข่อย่างเดียว <laughs> เขาหัวเราะ
วัดหนองบัวนะจังหวัดน่านครับ มาทีไรต้องเจอแน่นอนตรงนี้ครับผม
รู้ตั้งแต่แต่เลย
ยายอยู่ที่นี่ประจำครับ
จ้า
โลโก้อยู่ครับแต่
เขาว่าเขาว่าแม่ว่าบ่ต้องเก็บ
โอ้โห ทุกคนตอนนี้สถานการณ์แบบว่าพายุเข้าแล้วแหละ จังหวัดน่านตอนนี้ฝนตกหนักมากครับทุกคนสุด ครับ
ดูครับ
สวัสดีครับ มาไร่ของ พี่ชายมาดูลำไยครับผม ดูซิว่าจะมีลำไยหรือเปล่า
มีอยู่สามเมตร กินได้ไหม
อ่ามีอยู่นะ
ลูกแค่นี้
มีอยู่นะ อ่าร้อยต้นมีแค่ต้นเดียวครับผมสุดยอด
ตกปากเลย
ขออนุญาตนะครับ
กัดเลยโอ้ยมด
นี่ ลำไยครับผม
ใหญ่เกินลูกละสามกิโล หมายถึงเดินมาเนี่ย
นี่ลำไย แต่บรรยากาศรอบๆดูดีมากเลยชอบ ว่างดีอ่ะ
กินได้
ไม่วุ่นวาย
กินลำไยห้ามกัด มันมีผงไอ้นี่เคลือบอยู่
สีดาวอ่ะ
ทำให้เจ็บคอ
ครับ
กินลำไยห้ามกัด เอาเล็บจิก
ใครผ่านมาแถวนี้คือ มาทักทายกันได้นะครับ
จมูกตัวนี้
อ่ะลองแกะให้สักเม็ดสิครับอ่ะ เป็นเม็ดยังไง
อย่างนี้ครับ
ทำไมแก้มเราใหญ่กว่าเม็ดอีกเอ้ยไม่ใช่ อ้าว ไหนอะเม็ด
ไม่เอปาก
ดูดิทุกคน จะดูสักหน่อยไหนอะเม็ด
ไม่มีเนื้อ
อ๋อแกะมันดิ อ่าโอเคเดี๋ยวลูกสวยลองกินดิหวานไหม หวานปะ
ชื่นใจมาก
อือฮึ ชื่นใจมากเลยผมยังไม่ลองชิมเลยนะผมเก็บไว้เม็ดนึงเพราะผมต้องถ่ายกล้องเลย <laughs> ถ้าใครผ่านมาแถวนี้คือแวะมาชิมได้นะครับ กินฟรี <laughs> บ๊ายบาย